ผู้นี่อีปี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 เจ็บหลายผู้นี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อันสิขาดใจตายย้อนว่าโบเนเป ผู้นี่อีปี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 เจ็บหลายผู้นี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อันสิขาดใจตายย้อนว่าโบเนเป สาวๆขอท่านี่ปีปีด้วยนะคะ เสีย
แม่นอย่างน้องบัดนี้
เฮ้ย นักร้องค่ายนี่มันกินเหล้ามาได้เลย
บ่ได้บ่คะบอส
กินแล้วมันสิหีเขี้ยว
โอ้
กูย่านในบัดนี้
แมนบอแมนบอพิสูจน์ก่อน
ให้เขาเบาเอง
ไม่หยังละอาย เราสนี่ให้มาเท่าไหร่60 บาท โอ้ยเจ้าขึ้นมาดูถูกใครแถวประเทศนี่ หก นี่
มี
ใครสับเบาๆเนาะเมื่อกี้ได้60ก็ดีเราได้เศร้า แม่นยังบ่ละอายเจ้ายิบแบ่งผิดบ่
ป้า
เจ้าขึ้นมาดูถูกข่อยแท้ นมนี่ก็60,000ดังนี่ก็40,000ข้างนี่ก็80,000ฮะ ไม่ได้จับ โอ๊ยเจ้าพี่อยากจับ สงวนสิทธิ์ไว้นะคะอันนี้คือสัตว์สงวนนะคะ กินเหล้าไรไม่ได้ไอ้ กินเหล้ามันหีเขี้ยวรอด เอาบ่ เฮามากินเฮาก็สิว่าเฮาเยียง เฮากินก็สิว่าเฮาขี่เรา เราไม่ได้ขี่เรา แต่ว่าเราแค่หีเขี้ยวเฉยๆ กินแล้วเราก็ไปหาล่อสีหาล่อเสื่องกันนะ เนี่ยมันนัก
มันใจตีว่าสิกินมันสิบ่มีอาการตีเจนนี่
จ้า คำแม่นคอยกินคอยมีอาการคอยล่องผู้ใดได้แน่บอส
นี่เดบักนี่เด
โอ้โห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  ยาถอ
ใส่เบิ่งดูอาการเป็นแบบไหน
ค่ะ โอ้มีคนเปทับด้วยสวัสดีค่ะ จ้า ฮะ แม่นเจ้าเมาบ่นี่เอ้ย กินเหล้ายี่ห้ออะไรทำไมเมาแล้วเป็นแบบนี้ แสดงว่าเรากินเหล้ายี่ห้อเดียวกันนะเนี่ย เขาไม่ได้ให้คอย
เตี๋ย
คอยให้เจ้าตัว
โอเค
เพิ่นหีเขี้ยวนี่เพิ่นมาผู้บ่าวรุ่นหน่อย
<laughs> ขอบพระคุณครับ
เห็นผู้บ่าว
เอาเป้ากินเถอะแก้วเนี่ยพ้นหาเบิ้งอยู่
กินเพิ่นนี่ก็ตีลังกาลงหนาวไปที่เลยนะ
เออ
ลองเพลงมาเด็กกับแบกขึ้นโรงแรมนะเด้อมื่อนี่เด้อ60 บาทก็กินเอาดอก
อ่า
บอสนี่ดัง ดังแล้วว่ากินได้60 บาทพอกิน80,000 หยอก อ่ะโอเคขออนุญาตกินนิดเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้เตรียมโซ่มาเสื้อไผ่พ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีเนาะ
เตี้ย
หนาก็ไม่ได้ขี่เราบนะนะ ออกจะเป็นคนเรียบร้อยนะคะว่าไงคะขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณ แม่ แม่ทำสต็อปแต่ว่าคนข้างๆแม่น่ะแม่ กระดาษทิชชู่พ่อเด้อแม่นะ
เออ
จ้า ตำจอกเอาแม่เอาตำโอ้ยตำจอกได้100ผู้ให้มาเครื่องแก้ว60 บาทเนาะ ขอบพระคุณด้วยนะคะขอบคุณที่เปทับด้วยนะคะ จ้า ยังก่อน น้ำกันจังได้ แบ่งเครื่อง
เจียนเนี่ย เอากินทอกินทอ
กินนะ
พี่น้องพ้นทายอยู่
แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตส่วนแก้วนะคะเอาแก้วนี้ก็พอนะคะเอาแก้วนี้ก็พอแล้วนะ โอ้
เอา
โอ้
กูว่าเราตัว
โอ้ my god
กูว่าเราจะกินเหล้าเป็นซี่น่ะ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
คนละทาง ผู้ส้มอยู่พี่อันนี้เอิ้นค่อย
ขอบคุณด้วยนะคะผู้ใดล่ะให้แก้วมาที่นี่ ไอ้มาเอาแก้วขึ้นนะ เอาอย่าพูดมา บอกเราตัวว่ากินเหีล้าบ่ได้นะกินเหล้ายังนี้เตะปากแม่งเลย
ม มานี่ โอ้ย
ผู้เด็บอีปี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 เจ็บหลายผู้เด็บอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอ้สิขาจะตายเนาะมาโปะเนเป้ มา ว่าสิไปหาคนกูอยู่ฟ้ากูกายเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันแล้วคนไก่เด้ๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่เน่ ผู้นี่อีปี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 เจ็บเลยผู้นี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ที่ขาจะตายเนาะมาโปเนเป้ ผู้นี่อีเด้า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 เจ็บหลายผู้นี่อีเด้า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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอ้สิขาจะตายเนาะมาโปเนเป้
ตายบัดเนี่ย แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย
มาเด้อมาเด้อสาวไม่ห่างเด้อ
จังเลยที่เราเอิญเอิญมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็ว่าละมวนใจจริงเนาะก็เราไปไม่หาหน่อยบอกในซอกก็คอยตามก็เลยอกหักสิเนาะบอกกล่าวไปใจแล้วโอ้ยในตัวเองไม่ห่างจังเฮาจึงได้แต่บอละสงสารตัวเองที่มาละจอแจจอแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่บ่ต้องบ่เฮงย้อนถูกขมเองย้อนเป็นแม่ห่างแต่พี่เลยบ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจัง
คอยซึ่งแต่ใจง้อยรายวัน
โอนาที่มาจะจ้าละเป็นละมันละกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องไม่ห่างก็บ่ได้เป็นของนี้ไม่ได้บ่เสียวก็ตาน้อยที่ไอมาจะใจเลยคำแล้วก็ตีตามยาในตอนนั้นแม่ห่างให้ต้องห้ามและคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่านท่านจริงใจได้แค่ได้ไกลอีหลีหลอบอกสิน้อยอย่าออกคนนั้นอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยกันเลยในแนวชนิดแกเชื่อชี ข้าก็สุปการดอกที่สอนทุกคำตำราสิบอกใครตอนวิธีก่อนพอจะดอก
ว่า
อยากอยากอยากรอพอขอแล้วเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องเวลาเพราะว่าตัวน้องแค่ตัวคนเดียวแต่พี่นะบ่จริงบ่เหี่ยวบ่เล่นบ่เดียวก็หากัน
บอกมาเล่นมาพูดที่การขอโทษ
โอนาอันไม่หาคนนั้นน่ะว่าโลกมาโดนเด้อคนนี้เป็นส่วนมาและมีความเปลี่ยวระดีอย่างนี้บ้างให้เดินทางมาพอแฟนว่าลำกระรูปหลอก
เอาให้ได้
เอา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 พันในจอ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  เฮ้ย ชีออนเอวนะ ก็บอกแค่เลยสันแล้วให้มาเอาแนวกับไม่ห่างเถิดนะ โอ้ยชีออนนะ
สะออนแล้วเอ่ย
สะออนอีหลี
แต่จะยืนเบิ่งละเฮา
อยากรออยากเรื่องยากรอก็ขอด้วยเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องที่ลาพบกับตัวน้องในตัวคนเดียวกับพี่เราก็ติ้งบ่เดียวมาเล่นบ่เดียวก็ตากัน
พอคุณมาเล่นบักสูนที่การยังไง
โอนาอันไม่ห่างว่านันน่ะพานโลกมาโดนละเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวเรือดียอมมีบ้างให้เดินทางมาพอแฟนหมอลำแล้วก็รูปหล่ออันเดออเดอออออละพันเดจอเดจอ จอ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 โอ้
Yeah everybody ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
Slow motion ขอดูเอว Slow motion ดูเอวดูเอว Slow motion ก็บอกแค่เลยสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่หาง เถิดนะ ปาด เขามาสี่ลุมหนึ่งเลยนะเนี่ยวันนี้
เออ
ไปไป ไปกันต่อ
เดินสังน้องมา เมืองสังปางฟ้า กำฝ่ายทางอีสาน คิดหอดตาหวานแฟนอายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินักเล่าน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้าห้องหนและอยู่ถึงบน แนมฝนทำย้อยแดดค่อยๆยามเมื่อแล น้องคำแพงคือสิ่งคมหัวใจสับสน ลาก็ลา ทายอีกบ้าโดน จะกลับมาหาหน้ามนเฮียมองมนในหัวใจ อายคิดทอดเจ้าเธอนางคิดทอดพี่ บอยอยากจากไปนี้ น้องนี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้างเก็บเงินซื้อกางเกงใน
แม่นอยู่บ่
มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งนั่งมั่งแต่ฟ้าที่ป่าเก่าเรียงไร น้ำตาไหลส่วนหัวใจตกอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้าเอาไหม ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้าที่นั่นแม่นไป มันไล่ตา อายเออน่ะสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
เฮ้ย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 
เด้อ เดาไว้นะผู้สาวสักหน่อยนะ เฮ้ย มา อายคิดฮอดเจ้า เธอนางคิดฮอดพี่เฮ้ยบอยอยากจากไปนี้ น้องนี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้างเก็บเงินซื้อก กางเกงใน มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งนั่งเบื้องแต่ฟ้าที่ป่าเงาเรียงรัก น้ำตาไหล ส่วนหัวใจคงอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่